สวัสดีค่ะ วันนี้ Mama มาชวนเข้าครัวนะคะ วันนี้มาทำปลาซาบะต้มมิโซะกันค่ะ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า sabanomisoni ค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็มีปลาซาบะค่ะ ขิงหั่นนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็มิโซะค่ะ เครื่องปรุงนะคะ มิรินค่ะ แล้วก็สาเกค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่สาเกนะคะ มาลงมือทำกันนะคะ ใส่น้ำค่ะ แล้วก็ละลายมิโซะค่ะ ค่อยๆละลายมิโซะลงไปนะคะ ใส่น้ำนะคะ ให้พอท่วมปลาซาบะค่ะ มิโซะนะคะละลายหมดแล้วนะคะ ตามด้วยใส่ปลาซาบะลงไปเลยค่ะ ค่อยๆคนเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตามด้วยใส่ขิงเลยค่ะ อันนี้นะคะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ดับคาวค่ะ ตามด้วยนะคะ ใส่มิริน 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ สามารถใส่เป็นน้ำตาลทรายได้นะคะ วันนี้ Mama ไม่ได้ใส่สาเกนะคะ เคี่ยวจนน้ำงวดแบบนี้เลยค่ะ เป็นอันใช้ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเสิร์ฟกันนะคะ วันนี้ Mama เสิร์ฟพร้อมนะคะ โรยหน้านะคะ ด้วยต้นหอมหั่นฝอยค่ะ แล้วก็ขิงซอยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทานพร้อมนะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้นะคะ Mama ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ